หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่ง
อ๋อเนี่ยน้ำยาประโดกแท้ทุกคน
นี่น้ำยาประโดกมันคืออย่างนี้
เหรอ
ที่สูตรปู่ย่าตายายนำทำมาคืออันนี้
อ๋อน้ำยาประโดก
อืม
ก็มีพริกพริกลอยอย่างนี้เหรอ
จ้ะ
อ๋อมีพริกลอยด้วยนะ
อืมอันนั้นหวาน
มันอยู่ในหม้อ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 นึ่งนะ
จ้ะ จ้ะ
เออหม้อนึ่งไอ้ข้าวเหนียวเนี่ย
หม้อนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละ
แล้วก็หวานหนึ่งแล้วก็อันนี้
นี่น้ำยาหวาน
จ้ะ
เอาหมดเลย
ของแท้
ได้
เอา
ต้องมี
ได้อยากให้เจน
ต้องมีมะกรูดลอย
ห้าแล้วจะเอาน้ำขวดหนึ่ง
จ้ะเป็นแปดสิบของพี่เนาะเอา
จ้ะ
ของแท้ต้องมีมะกรูดลอยทุกคน
มาจ้ะ
ไอเส้นเยอะจัง
นี่ ต้องใส่ลูกมะกรูดให้มันหอม
โอ้
ใช่
ก็มันเป็นเอกลักษณ์ของหวานชุดที่สามเป็นไก่นะลูกเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ไก่เพิ่มอะไรไหม
แล้วก็อันนี้
เป็นไก่เอาเครื่องใน
น้ำยาไก่
เอาขาไก่เอาเลือด
โอเค
แล้วทำไมมันต้องมันเยอะอย่างเงี้ย
แล้วมีอะไรอีก
เนาะ
ทำไมมันต้องมันเยิ้มๆอย่างเงี้ยให้มันลอยๆ
มันพริกแกงไงพริกแกงกับมันไก่เนาะ
อ๋อ พริกแกงกับมันไข่
มันมันไก่กับพริกแกงมันก็เจอกันมันก็ขึ้นมันแล้วนะ
มันก็ขึ้นมันข้างบนเนาะ
อืมตามธรรมชาติของมัน
อ๋อแต่เราต้องคนเวลาเวลาเสิร์ฟเวลากิน
จ้ะพอนี่มันจะน่ะน่องนะลูกเนาะ
เอาน่องหนึ่ง
จ้ะแล้วก็
แล้วก็เอาเครื่องในสอง
เออคนโคราชเขามาสั่งกิน โอ้มีมีมีนี่พันตับด้วยพันไส้
มีสิโคราชมีอยู่แล้ว
เอาเครื่องในสองแล้วก็เอา
เออ
เอาไอ้อันนั้นอะเลือด
เลือดแค่ก้อนลูก
เลือด เลือดเอาไปจากสาม
ก่อนละห้าใช่ไหม
จ้าเลือดก้อนละห้าเครื่องในยิบ